Celebration รื่นเริงมหาสงกรานต์สานต่อตำนานมรดกโลกนะครับ ก็จะค่อยๆเคลื่อนเข้าสู่บริเวณริเวอร์พาร์คแห่งนี้นะครับ
Exactly, ladies and gentlemen. Please together extend the warmest and most enthusiastic welcome to the beautiful Songkran parade that right now proceeding to the ceremony area right here.
โดยสำหรับเทศกาลสงกรานต์ของเราโดยเฉพาะขบวนสงกรานต์นะครับ ถือว่าเป็นประเพณีสำคัญของไทย ที่ได้สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณครับ โดยมีความเชื่อว่าเป็นวันขึ้นปีใหม่ของไทย ดังนั้นการจัดขบวนสงกรานต์ที่ยิ่งใหญ่และอลังการ ก็จะเป็นการเริ่มต้นความสมัครสามัคคี รวมถึงนิมิตหมายอันดีในการทำงานตลอดทั้งปีครับ รวมถึงให้ญาติมิตรของเราทุกคนได้ร่วมสนุกสนานรื่นเริงกันต่อไป ซึ่งขบวนของเราในวันนี้ครับ ต้นขบวนของเราก็จะมีการนำเอาขบวนกลองยาวนะครับ ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงที่สวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว โดยนิยมเล่นกันในภาคกลางนะครับ มาร่วมกันในริ้วขบวนด้วย และมีการรำการแสดงละครนะครับที่ร่วมกันมาในขบวนสงกรานต์ของเราในปีนี้ด้วยนะครับ
Exactly, ladies and gentlemen. Right now that you are witnessing together is the beautiful cultural representation, and we have each and every single element that actually represent a different part of Thailand. We start the parade with a beautiful Klong Yao, or actually it's long drum parade that includes a lot of fun, oneness, and really togetherness as a team members in creating the parade as well.
นอกจากต้นขบวนนะครับที่ท่านได้เห็นขบวนกลองยาวของเรากันแล้วนะครับลำดับถัดไปถือว่าเป็นส่วนสำคัญในริ้วขบวนในวันนี้ครับนั่นคือริ้วขบวนตำนานนางสงกรานต์ครับ โดยตำนานของเราได้เริ่มจากจารึกครับที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามนะครับ โดยจากตำนานเนี่ยเรียกกันง่ายๆนะครับว่าตำนานท้าวกบิลพรหมซึ่งท่านนะครับได้มีการไปประชันปัญญากับธรรมบาลกุมารนะครับ โดยได้มีการเดิมพันกันว่าถ้าเกิดใครที่แพ้การประลองปัญญาครั้งนี้นะครับ จะต้องตัดศีรษะปรากฏว่าท้าวกบิลพรหมครับได้แพ้ความเชาว์ปัญญารวมไปถึงความชาญฉลาดของธรรมบาลกุมารนะครับ จึงต้องตัดศีรษะ แต่ถ้าเกิดตัดศีรษะไปแล้วจะทำให้เพลิงนะครับลุกไหม้โลก